ตอนนี้ผมอยู่บริเวณท่าเรือข้ามฟากจะไปเกาะนามินะครับ ตรงนี้ก็คือประตูทางเข้านะซื้อบัตร 10,000 วอนนะครับ นี่ก็จะเป็น เขานั่งแล้วก็จะโรยตัวไปฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าลงเรือนะคนกำลังเยอะเลย ข้ามฟากไม่ไกลนะครับนิดเดียวเองแต่ว่าคนเยอะ ต้องรอหน่อย ตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือ ที่จะข้ามไปเกาะนามิแล้วนะครับก็ใช้เวลาประมาณ5 นาทีไม่ไกลนะ ตรงนั้นก็จะเป็นนะครับหอสำหรับ เป็นโรยสลิงนะครับ ประมาณ 40,000 วอนนะครับข้ามไปฝั่งไปเกาะนามิอีกทีหนึ่งนะครับ ใครต้องการความเสียวความแปลกใหม่ก็ โรยสลิงได้ นี่ก็จะเป็นวิว ระหว่างทางที่จะไปเกาะนามินะครับ สีเหลืองๆนะครับที่เห็นนั่นนะครับต้นแปะก๊วยนะครับ เดี๋ยวบนเกาะนามิก็จะ มีเยอะเลยครับระหว่างทางเดิน ใกล้ถึงแล้ว ที่เกาะนามินะครับที่ได้ชื่อว่าเกาะนามิเพราะว่า แต่ก่อนนี้มีท่านนายพล คนหนึ่งนะ มีความรู้ความสามารถนะครับและท่านได้เสียชีวิตลงนะ ก็ได้นำศพมาฝังที่เกาะนี้ ชื่อท่านก็คือ ท่านนามินะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเกาะนามิจนถึงปัจจุบันนะครับนี่คือหลุมศพท่านนะครับ เดินเข้ามาจากปากทางไม่ไกล ช่วงนี้มาก็จะเป็นช่วงไม้เปลี่ยนสีใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ อันนี้ก็เดือน ตุลาคมนะปลายเดือน นี่ใบเมเปิ้ลนะครับสีแดงเลยนะครับ ที่เห็นเหลืองๆนี่คือต้น แปะก๊วยนะครับแปะก๊วย แล้วก็จะเป็นทิวสนนะครับ สลับกันไป ตอนนี้ก็ผมอยู่บริเวณ ทิวใบแปะก๊วยนะซึ่งกำลังเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับ ตอนนี้เหลืองอร่ามเลยนะครับ เป็นทางเดินนะตลอดทาง นะ นี่ก็จะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นรูปปั้นของพระเอกนางเอกในเรื่อง Winter Love Song นะครับเดินมาประมาณสัก800 เมตรนะ โอเค บริเวณด้านหลังรูปปั้นนะก็จะมีแอ่งน้ำอยู่นะครับ ก็จะมีต้นแปะก๊วยนะกำลังบานนะ เป็นเงาสะท้อนน้ำนะครับช่วงนี้